สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ตื่นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ที่จริงฮอดหม้องนี้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้เล่นอยู่ลพบุรีนะครับ พู้นวิววัดเขาพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วสิพาย่างไปหาทัวร์สถานที่นะครับ จะบอกไว้ว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณเลย วันนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เมื่อวานอันนั้นน่ะตั้งใจบ่ได้ลงอีหลี เพราะว่าภารกิจหลายแรงนะครับ แต่ว่าวันนี้คือถ่ายอัดเข้าอัดเข้าอัดไว้อัดไว้นะครับ เอาไว้ลง พู้นพี่น้องวิวทิวเขา โอ้ย ถ้าเป็นบรรยากาศจริงงามแรงครับพี่น้อง อยากมีไม้กันสั่นเลยอะ ไม้กันสั่นเวลาถือกล้องมันสิได้บ่สั่นบ่กระตุกกระตักนะครับ เวลาหมุนมันก็สิได้หมุนองศาที่ดีด้วยนะครับ อันนี้ตื่นมาก็หัวแต่ได้สำรวจวัดเดะนี่พี่น้อง ทางเวทีก็ได้ไปแล้ว 80% นะครับ เหลือแค่อันตั้งโครงด้านบนแล้วก็ติดนั่งร้าน เอ้ย บ่แม่น ติดฉากติดจอ LED นะครับ พู้นเขาพี่น้อง ล้อมรอบอยู่ ก็ไม่แปลกที่ไม่มีสัญญาณ แต่ชอบที่ว่าสวย มื้อนี้เป็นงานฟรีนะครับ เป็นงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีน งานเจ้าภาพก็ว่าได้ ตอนนี้เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งอันแถบวัดนะครับ เห็นเพิ่นถ่ายรูปมาว่างาม แต่จักงามอีหลีบ่ ต้องพิสูจน์นะครับ นี่พี่น้องเขากางโต๊ะจีน อ้าวแต่ว่าโต๊ะจีนคือสิมีส่ำนี้ หรือว่าเฉพาะแขกพิเศษเหรอ บ่แน่ใจนะครับ พื้นที่บริเวณวัดคือกว้างนะครับ แล้วก็เป็นป่าใหญ่เลย วิวทิวเขาคืองามมากนะครับ แต่ที่จริงตอนลงรถมาก็ถ่ายบ่ได้ล่ะครับ เพราะว่ารถแห่เขาเล่นอยู่ แล้วเพลงคือแบบ อื้อฮือ แต่ละเพลงมีแต่ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย ถ้าว่าเป็นของ จั่งใดล่ะ เป็นลิขสิทธิ์ของสาวน้อยจะไม่ติดเหลืองนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นจักก็เพลงของไผแหน่นะครับ แล้วแบบว่าเล่นโซนนี้มันไม่เหมือนเล่นโซนอีสานจั่งซี้แหมครับ แบบบางที่มันก็สิเป็นของค่ายอื่นจั่งซี้ ก็จะติดเหลืองนะครับในคลิป ทีนี้ตอนนี้เขาเข้าสู่พิธีแล้วก็เลยย่างมาถ่ายได้ บวกกับที่ตื่นแล้วด้วยนะครับ แมงวันหลายแรง อันนี้เป็นบ่อนี่กว้างเติบนะครับ อ่างเก็บน้ำเหรอไม่แน่ใจ อุ๊ยข้างหน้าก็มีของขายพี่น้อง เห็นนะครับน้ำพุ อันนี้ยังงงๆอยู่เดะนี่พี่น้องว่างานอิหยัง เอ้ยทางพู้นเขามีอั่น คือจั่งดนตรีไทยนี่ล่ะพี่น้อง อ้าย คลิปนี้เอาจักครึ่งชั่วโมงเนาะ มาผมสิพาย่างไปเบิ่ง แต่อยากได้ไมค์กันสั่นมากๆเลย คลิปดูไม่มีคุณภาพเลย ก็สร้างถ่ายคือเก่านะครับ <chuckles> นะครับ ของซื้อของขายหลายแรง เดี๋ยวผมจั่งสิซื้อตอนถ่ายวิดีโอเสร็จนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาทัวร์ก่อน อุ๊ย ขนมเบื้องก็น่ากิน อุ๊ย ข้างนอกของกินหลายกว่าข้างในนะครับ ข้างในของกินบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ
สร้างบุญ เราในวันนี้ด้วยดวงจิตดวงใจของเราเป็นผู้ที่ มีความสุขกับการสร้างบุญมีความสวยงาม
อันอิหยังอะ อ๋อ โมเดล นึกว่าน้ำตาลปั้น
ใจของเราเลย
ทองม้วนสดก็มี
เอาเอ๋
อุ๊ยของกินหลาย ของกินที่แบบว่า
นี่เอ๋ชื่อเอ๋เลย
หลายหลายงานบ่มีหลายนะครับที่ว่าอยู่งานนี้
คนชื่อเอ๋ทำไมมีแต่คนรวยๆนะ ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นชื่อเอ๋บ้างแล้วมั้งเดี๋ยวเอ๋บอกเดี๋ยวปีหน้ากฐินถวาย 500,000
อ๋อเป็นงานวัดเลย
เดี๋ยวบอกไว้ล่วงหน้านะ
อ๋อ นั่นนะครับพี่น้องวัด
คณะเจ้าภาพครอบครัวกันเกี่ยวบ้านห้วยหิน 3,330 บาทสาธุ แม่จ๊ะและครอบครัวทีมบ้านหัวหิน 2,680 นะบ้านหัวหินนี่ก็
อ๋อนี่ไง ลานพิธี
ตั้งแต่สร้างวัด มาสร้างวัดด้วยกันนี่แหละ นะ มาก่อปูนมาเทปูนผสมปูนขนหินตีหินกันอยู่เนี่ย
คนหลายอยู่นะครับพี่น้อง
นะบ้านหัวหิน ตอนนั้นไม่พอเอา ข้าวมาให้พระฉันอีก นะ ก็อนุโมทนานะ กับ
เป็นงานใหญ่เติบนะครับ
พี่น้องบ้านห้วยหิน ที่ได้ ร่วมกันฟันฝ่ามากับท่านอาจารย์แดงนะ ตั้งแต่วัดไม่มีอะไรมีแต่พื้นที่ว่างเปล่า
ป๊าด
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มน้ำสไปซ์น้ำเปล่า
คุณมงคลอนุโมทนาคุณมงคลแม่ฝอยทอง
ก็มี มาทางนี้เลยพี่
ผู้น้อยและครอบครัวลูกหลาน
น้ำโค้กเย็นๆทางนี้เลยจ้าพี่จ๋าแก้วใหญ่ๆกันเลยจ้า
มาจากจังหวัด 14,859 บาท นะสาธุ
ของกินหลายแรงนะครับพี่น้อง
ประเคนประเคนประเคนประกาศแดง
เดี๋ยวสิพาแวะเข้าไปเบิ่งโซนพู้นซะก่อนนะครับ
ประเคนด้วยกัน
แล้วก็เดี๋ยวไปดู
ว่า เจ๊
อั่น
นักกล้องไปไหนวะ
โรงลิเกบ่หรือจั่งใด
เอาละ
เฮ้ยขนม
ไม่เป็นไรพี่จี๊ดบอกไม่กล้องมันเมมเต็มนะถ่ายไป 3,000กว่ารูปวันนี้
เดี๋ยวย่างกลับมาซื้อนะครับ อุ๊ย ตายแล้ว
อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวประกาศทีหลัง ไม่รีบ
อยากกินแรงพี่น้อง
ได้ไหมอ๋อไม่ได้เอาตามใจเจ้าภาพนี่คือทั้งหมดแล้วใช่ไหม ก็ คณะเจ้าภาพก็คือประกาศทอดจุลกฐินวัดเขาลังพัฒนาปีนี้ นะก็คือ
วัดเขาลังพัฒนา ไข่เต่าก็มี หอยทอดอีก ตาย ๆ ๆ ๆ บ่อ้วนได้จั่งใดน้อพี่น้อง อันนี้ร้านของฝาก
ชิ้นทอดไหมคะถั่วแระก็มีนะคะกำละ10 บาทจ้า ไปไหมจ้าไก่ทอดนะจ้า
กาแฟโบราณ ป๊าด พี่น้อง มีหลายอันหลายอย่างคือสิได้แบบ กินอิ่มหนำสำราญเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปอยู่ อั่น บ่อนเขากำลังเล่นดนตรีนะครับ บ่รู้ว่ามันคืออิหยังนะครับ เดี๋ยวไปตามเสียงดนตรีเลย
บาทผม ว่าเขาขายกัน150แต่ว่าผม
อืม อันนี้อะไรอะ
ลงร้อยอ่ะ วันนี้งาน
อ๋อ โมเดลนะครับ
ใส่ไปทำบุญใส่ไปเดินเที่ยวในวัดในราศีมา
อ๋อ มีสองวง คือวงนั้นกับวงนี้นะครับ ผลัดเปลี่ยนกันเล่น โอเคครับพี่น้องก็สิมีเพียงส่ำนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นทางเข้าไปไหนสักที่หนึ่ง อ๋อ วังบาดาล เฮ้ย วังบาดาล
ใส่รองเท้าหนู นั่งไงสีดำ
นี่นะครับพี่น้อง
ไม่ลองใส่
พื้นที่สวยมากนะครับ แล้วแบบเป็นป่าบัว นะครับ อันนี้คือวังบาดาลเพิ่นเขียนไว้ว่าจั่งซั้นนะครับ มีน้ำพุด้วย อุ๊ย งาม อ้าว เข้าไปเบิ่งซะก่อนนะครับพี่น้องจั่งปิดคลิป มันคือแปลกหูแปลกตาดีแท้ บ่เคยพ้อเคยเห็นเทื่อ งามนะครับ ได้ยินเสียงเพลงคลอมาทางนี้เบาๆนะครับ บวกกับย่างชมดอกบัว พี่น้องบรรยากาศจั่งซี้ฟิน สาธุนะครับ เนี่ย แล้วแบบวิว โอ้ย หาไสได้นะครับ อันนี้น่าจะสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ เป็นสะพานไม้ เดี๋ยวผมหุบร่มก่อน อ๋อ นี่ไง เป็นป่าบัวไปเลยนะครับ อารมณ์แบบเดินป่าชมบัวนะครับ แบบอารมณ์เมืองบาดาล อุ๊ย มีสะพานแยกพร้อม สิไปทางใดดี ไปทางซ้ายแล้วกัน อ๋อ คิดถูกแล้วที่ไปทางซ้าย เพราะว่าทางพี้มันตัน อ๋อ นี่ไง
นี่นะครับรูปปั้นพญานาค สวยงามมากนะครับ วังนาคา บรรยากาศอยู่นี่คือเย็นหลายนะครับพี่น้องเย็นแรงนะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ สิขอลงไว้เพียงส่ำนี้นะครับเพราะว่า มันก็ยาวแล้วนะครับวิดีโอ และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมว่าสิไปไหว้ขอพรนะครับพี่น้อง ก็สิขอลงไว้เพียงส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ